ขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงเด้อนี่ขี่รถน้องชายมอเตอร์ไซค์พ่วงสิไปเบิ่งนา ไปเที่ยวกัน
อยู่หน้าไปไหน
ไปบ้าน
ไปรถ
ไปเที่ยวกัน
พันละกันมัน
ขี่รถพ่วงมอเตอร์ไซค์เด้อนี่ไปสิไปเบิ่งนาเบิ่งไร่เบิ่งนา เขาว่าปีนี้น้ำมันหลายหลาย
ไปนะ
เขาว่าปีนี้น้ำหลายหลายไปเบิ่งนาก่อน ไป สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า
ไปเลยคนนั้น ไม่คนไหน
นงนาทชาแนลจะพาไปรับชมท้องไร่ท้องนานะจ๊ะ
คนนี้กับผม
นานๆมาทีเนาะ
เมียน่าจะ
ไม่ยอมมาบวกมากัน
เอ้ยมีแต่น้ำเลยจ้ะนี่เอ้ยมีแต่ขี้เลนเลยเนาะ โอ้ยขี้เลน <laughs> ดีนะใส่ขาสั้นมานี่ถ้าใส่ขายาวเซ็ตเรียบร้อยเลย อันโชเฟอร์เนาะอันโชเฟอร์ขับนั่น นั่งจักคนนี่
ไงไปกลับมากันเด้อ กลับมาก่อน
โอ้ยนี่บ่อน้ำโอ้ยบ่อน้ำใหญ่บ่ได้มาดนแล้วเนาะ บ่ได้เข้ามาดนแล้วนี่
ยังไงใช่ไหมอีกอย่างเงี้ยก็ไปแบบ500
อ่ะ บ่ได้มาดนเราจะให้มันตีลังกาลงคลองเด้อ
พาไปดูหนองเฉย
เออนี่หนองน้ำยังไงเลยหนองน้ำบ้านหนองพันปานเนาะ
ดูหนองเฉย
เออนี่หนองน้ำบ้านหนองพันปานเนาะนี่โอ้ยพามารับชมเด้อค่ะบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาเนาะบ้านนอก
พามาดู หนองเยอะ
บ้านนอกเด้อค่ะนี่บ้านนอกบ้านนอกเด้อแต่ว่าก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ
ไม่มา
เขาไปหาปลาอะไรแบบ
บ่ได้อยู่ในเมืองเด้อนี่อยู่บ้านนอก
หาเลย
เขาไป
บ้านหนองพันปานเนาะอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาจ้านี่มามอเตอร์ไซค์เด้อนี่มามอเตอร์ไซค์พ่วง
3 คน 2 6 คนครับกับคนมีเมีย
คนขับก็บ่มีเมียดอก มากับน้องชายกับลูกกับหลาน โอ้ยบ่อน้ำใหญ่เนาะ บ่อน้ำบ้านหนองพันปาน
3-400ได้
แต่ก่อนนี่มันบ่มีแบบนี้เด้เขาเฮ็ดเป็นอีสานเขียวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
หน้าขาลางสมเลย
โอ้ย
นี่หน้าขาลางสม
อันนี้นาไผล่ะ
หน้าเขาเหลียหน่อย
อ๋อนี่นาทะเลือน้อยเตอุ้ยน้ำคือหลายแท้ปีนี้จะได้กินข้าวติชาวไร่ชาวสวนก็ได้
น้ำท่วมสองเที่ยแล้ว
ชาวไร่ชาวนาจะได้กินข้าวบ่น้ำคือหลายแต่ว่า อุ้ยน้ำหลายคักเนาะ
เขาดูดอก ไปทางผมเขา เทคอนกรีตแล้ว
โอ้ยน้ำจังหลายเลย
เอาเขาเทคอน
ไปถึงน้าเขาบอก
สวัสดีค่ะ
ถึงตรงนี้อยู่นี่แต่ว่าเขาลูกล่างไปทางน้าเขา
มารับชมเด้ อ มารับชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะ
หน้าอยู่มาตา
มื้อนี้นงนาชาแนลมาต่างจังหวัดเด้อค่ะได้มีโอกาส
ของ เอ๊ะอะไรเขารถสามล้อมาใส่
มารับชม
นู้นเหรอ
บ้านนอก ชาวไร่ชาวสวนชาวนาเนาะ ว่าสภาพเป็นอยู่เขาอยู่กันยังไง
น้องน้ำไงบ่ไหนไกลรีวิวน้องน้ำไง
นี่หนองน้ำเด้อหนองน้ำยังลึกเด้อนี่สมัยก่อนนี่บ่เป็นแบบนี้ดอกตั้งแต่อัน
ผมไปฮอดโค้งหน่อยผมว่าแม่นเป็น
นงนาชาแนล เป็นเด็กน้อยนี่
จำขั้นไรเลย
บ่เป็นแบบนี้เด้อ
ไกล
ฮะ
มันติดแบบ พันไหลเลยพูดอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้เขาขุดบ่อเขาขุดเป็นอีสานเขียวเนาะ
เดี๋ยวเขามาพูดตรงนี้อีกนี่
เก็บกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งเนาะเขาอุ้ยเขาขุดใหญ่พุ่นน่ะ
พูดจะพูดสาย รถ โอ้หลายร้อยไร่แล้วตาเนาะ
เขาขุดอันน้ำใหญ่หลายไร่เลยเนาะ
เป็นร้อยไร่ขั้นต่ำ
เออ เออเนี่ย เวลาน้ำแห้งเขาก็เอาตรงนี้แหละเนาะดูดขึ้นไปเนาะ
น้ำมะพร้าว
นี่แหละ ตรงนี้แหละที่เขาทำน้ำประปาให้
เออนั่นแหละ ไป
หมู่บ้านนี้ใช้นี่แหละ ที่เขาขุดบ่อตรงนี้แหละทำกลั่นกรองเป็นน้ำประปาให้
บ้านเนยมีของเขาฉีดเหมือนกันเหรอของพ่อเหรอ
หมู่บ้านใช้กัน เออนี่แหละนี่แหละ
ของป้า
น้ำคลองนี่แหละค่ะ ที่เขากันแล้วมันจะเป็นน้ำใสเนาะเป็นน้ำประปาเนาะ
อะไรอยู่ไหน มีไหม
แต่ก่อนนี่บ่มีใช้แบบนี้ดอกเดี๋ยวนี้มันเจริญแล้วค่ะ
แต่ลูกเลย ฮะ
เขาดูดจากตรงนี้แหละเขาไปกลั่นกรอง
แต่ว่านั่นแหละ พ่อเลยไหม
เสือเสือเนยเสือข้างหลังลูกเสือ
เป็นน้ำประปา พาไปรับชมอันท้องไร่ท้องนาค่ะ ปีนี้น้ำท่วมเด้อค่ะอุ้ย ปีนี้น้ำท่วม น้ำท่วมนาเนาะ
สายน้ำล้นอยู่นู่นสายล้น
น้ำท่วมนา
ฝาย
สายน้ำล้น
สายฝายน้ำล้นน่ะ
ก็เขาจับปลากัน
อ๋อ มีฝายน้ำล้นน้ำตี
ว่านี้เวลาหลับไปเขา
อืม อันน้ำมองนี่ละเนาะเขาไปเฮ็ดน้ำประปาให้เฮาใส่เนาะน้ำใสเนาะ เขามื้อใดเขาจะเทถนนดำฮะ
แล้วผมให้นายเขาเดี๋ยวว่า
เออ
หนองคือเราเนี่ยลงเป่งไงนาย
นะ
อ๋อ
นายแดงที่ทงนี่แหละ
เออ
ที่เขาของงามเลยนายแดงวันก่อนมัวมาเนี่ย
เออ ตรงนี้นะ
วันแต่ว่าที่เขาพูดละ
พามารับชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาจ้า โดนๆมาเทื่อนึงเนาะบ่เคยมาจักเที่ยดอก คันเดินมาก็เป็นลมล่ะต้องขี่รถมาเด้อค่ะ
หมอดิเป็นคุณหมอดิคุณนาย ฮะ
ต้องขี่รถมาเนาะขี่รถพ่วง
เป็นคุณหมอเหรอ หมอนายหรือ
ขี่รถพ่วงมาเนาะคันแม่นนั่นเดินมาก็เดินบ่ไหวดอกมันก็ไกล
แพทย์หญิง ชื่อยังก่อนที่แท้
ภาสินี
เติบอยู่
ฮะ
สุภาสินี
แพทย์หญิงเสือสินีพันธการเมฆหรือพันธยักษ์
มันก็ไกลเติบอยู่
หรือพันอะไรพันหมื่นพันแสน
มันก็ไกลเติบอยู่เด้
นะพยาน
คันเดินมาเป็นลมแท้เนาะมาบ่ถึงดอกเออนี่นาดำเนาะ
นี่นะดำตัวเนี่ยนะ นี่นะได้
อันนี้เขาดำนาแล้วเด้อนี่
แดง
อันนี้นาไผ
แดง
อ๋อ
แดงไทยเหรอ
อ๋อ
แดงตาดิ
แต่ว่าน้ำหลายเนาะปีนี้เนาะ ข้าวสิได้กินบ่น้ำมันคือหลายคักแท้ สิบ่ตายติ
โอ้น้ำท่วมเข่าตัวนี่
น้ำท่วมข้าวเนาะ
แม่เขาดีใจว่าผมไม่รู้น้ำอะไรเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้
เออ ดีแล้วอยู่คนหมู่
เฮ็ดข้าวให้เจ้าให้แม่กินว่าท่าน
เออ
มีบุญเนี่ยว่าท่านเนี่ยมาอยู่กับแม่ว่า
เออ
บางคนเนี่ย
โอ้มะ
ตายทีเดียวผมค่อยมาว่าท่าน
โอ้ยมันก็เฮ็ดบาปมาโดนแล้วเนาะมันก็เป็นตามาเฮ็ดบุญกับแม่อยู่ดอก
บาปดอกว่าที่ยังไม่ได้บาป
อ๋อ
ดีเพิ่น
เฮ็ดบาปตัวแล่นไปทั่วทีปทั่วแดน
เห็นนะไปยังไง ดีเพิ่น เดี๋ยวมาเดี๋ยว รถอยู่มา
ตรงนี้งามตัวเขา
งามเนาะท้องไร่ท้องนาเนาะโอ้ยเขากำลังเขียวเนาะ
โอ้ยรถไถเนาะนะ
เขากำลังเขียวโอ้ยนี่รถ
ท้องท้อง
รัดพ้นกลางทางจังไหนเนาะ
ท้องแม่บุญ
อ๋อนั่นนะ
แม่พิเทศนะ
อ๋อถนนก็เป็นถนนมาได้ติ
ถนนใหญ่
เอาคือมาทางคุณ
พามาเบิ่งหนอง
เออพามาดูหนอง
อ๋อพามาเบิ่งหนอง
โอ้ยเดี๋ยวต่อไปเขาก็เทอีกกี่หลุมแล้ว
เออ
เอาไว้เรื่อยพอรู้ที่พันหมดนะ
เออ
ดีเนาะอ๋ออันนี้ก็เส้นนี้ก็มาได้ติ
เขาเทคอนกรีตมาหน่อยแล้วตา
พาเบิ่งหนอง
ขากลับเขากลับทางนี้เนาะ
ที่จริงอะเนาะน่าทำบ้านนะถ้าเป็นคอนกรีตมาเนาะ
เขามาได้เขาให้รับถึงหน้าได้เนี่ย
เออ
ขากลับเขากลับทางนี้เนาะ เออเดี๋ยวขากลับกลับทางนี้
ต่อไปมันเป็นคอนกรีตอะ
ถนนไม่ค่อยดีเนาะ
รถไหนมาได้ รถไหนก็มาได้
เออโอ้ยวิ่งสบาย
เออทางนี้ถนนดีเนาะ
แม่น
เขาไปเบิ่งหนอง
แม่นแม่น
พามารับชมท้องไร่ท้องนาจ้าเพื่อนๆเออมารับชมท้องไร่ท้องนากันนะคะ
สามล้อใส่สลิงตา
ถนนดีมากเลยนะเส้นเนี้ย เมื่อกี้พาไปชมไอ้
ผมก็ได้คนพูด อันนี้มาเบิ่งนักเสียตอนน่ะ
คลองน้ำที่ว่าเขาไปทำ น้ำประปาเนาะเขาขุดไว้เป็นร้อยๆไร่เลยนะ โอ้ยนั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดหยังกันเพิ่นเฮ็ดน้ำเพิ่นฉีดยา
เขาฉีดยา
โอ้ฉีดยาฆ่าหญ้าติ
ขโมย
เออ
อ๋อ
จะได้น้ำกอง
เพิ่นฉีดยากันเนาะนั่นเนาะ
เออ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เพิ่นฉีดยากันเนาะ
อืม
ไปซื้อเขาคนเลย
โอ้ยเข่าหลายเด้อนี่โอ้ยหญ้าก็หลาย เป็นชาวไร่ชาวนาก็ต้องขยันเด้อเนาะขี้คร้านบ่ได้กินข้าวเด้อเนาะ
นี่นะก็เป็นเนี่ย
ถ้าแม่นขี้คร้านก็บ่ได้กินข้าวแล้ว
ได้กับมานาไป
อืม
ไอ้ยาพวกเนี้ยดอกหลายเนาะไอ้เนาะ
เออย่างหลายเลยเนาะ
ได้นะมามันก็ยุบ
แต่ว่าถนนดีเนาะ
ไอ้ตัวนี้นะ โอ้
ยาย ยังไม่ได้
แต่ว่าถนนดีเนาะมันบ่เป็นหลุมคือว่าถนนคือว่าหันเนาะ
โอ้ยแต่เขาเทคอนกรีต
เออ
นี่พันยังไง
ต่อไปที่แพงเด้อนี่
แต่ถ้าเทคอนกรีตอาจจะดีสองวิ่งได้สองเลนนะพี่หมูจะดี
เออสวัสดีจ้ามารับชมท้องไร่ท้องนานะจ้าวันนี้นงนาท
วิ่งสวนกันนะนะ
ชาแนลมาต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยแวะมาดู
เออ
เขาทำนากันเนาะ
โอ้ตอนนั้นเรามาไม่เป็นแบบนี้นะตาเนาะเนาะ
น้ำหลายหลายค่ะปีนี้น้ำหลายหลาย
ก็เทหินเนี่ย
เอาเลยเนี่ย มันก็ต่อมา
เออ
ฝนมันตกน้ำมันหลายเนาะปีนี้
ปลามัน อันนั้นที่พี่หมูเอ็ดเนาะเป็นหรอ
บ่แล้งเนาะ
ปลามันอ่ะ
ตอนนั้นมีน้ำตันอยู่ มาเหมียวไง
ฮะ
เหมียว
อ๋อเออเออ
เหมียว
ขอขอบคุณนะคะ
เหมียวเหมียวนะ
เออ
ซื้อหน้าเอาดินะ
พามาดูท้องไร่ท้องนา
โอ้ยเขาไม่เห็นนา
ต้นข้าวเขียวขจี
เงินไปได้นะ
ต้องขยันเด้อเกิดเป็นชาวไร่ชาวนานี่ต้องขยันขี้คร้านบ่ได้กินข้าวดอก ขี้คร้านบ่ได้กินข้าวดอกเพิ่นขยันตัว
นี่มาแล้วเนี่ย
เออเอาพี่แหวว สวัสดีจ้าพี่แหววมาเที่ยวมาเที่ยว
ไป
จ้า
พอไปเบิ่งหน้า ไปอ่ะพี่แล้วยังหัวกันนะ
พี่แบวตัวนั้น
เบิ่งหน้ามากัน
พี่แบว
บอกแล้วอย่ามีเมีย มีเมียแล้วมันลำบาก
<laughs> ผู้ใดล่ะหมู
นะจริง
ฮะ
ทีมเลยทีมเลย ลำบากลำบน
<laughs>
หาเมียเจ๊คนสบาย
เออ จังซี่ล่ะชีวิตท้องไร่ท้องนาก็จังซี่ล่ะค่ะตื่นโตกัน อันต้องขยันเนาะ เกิดเป็นชาวไร่ชาวนาก็ต้องขยันเนาะขี้คร้านก็บ่ได้กินข้าวดอก <laughs> ก็ได้ขี้คร้านก็บ่ได้กินข้าว ต้องขยันเด้เกิดเป็นชาวนานี่
อะไร
คนขี้คร้านบ่ได้เฮ็ดนาบ่เป็นเด้อ
ถ้าแม่ไป
<laughs>
รถแดงรถเก๋ง
ขอขอบคุณนะคะ
ใช่ไหม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไปนะต้องเหมาเขาไปเขาอยาก เดี๋ยวมันหน่อยเรียน
ขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ
แต่หมูเขามีผล
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
โอ้ยมันประหยัด เพราะแต่หมูเขามีผลบ้านยังไม่ได้บ้านของพี่ว่าอยู่นะ